โอเคครับผม หัวข้อนี้ชื่อว่าทฤษฎีบทการบีบนะครับ หรือ Squeeze Theorem นะครับผม อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย เรามาอ่านกันก่อนนิดหน่อยเนาะ ฟังก์ชันบางประเภทเนี่ย เป็นฟังก์ชันที่มีค่าไม่แน่นอน เพราะแต่เราพอจะบอกขอบเขตของค่าของฟังก์ชันนั้นๆ ได้ว่าอยู่ในช่วงใด เช่น ฟังก์ชันของ sin หรือ cos พอเรารู้นี่ว่า sin กับ cos เนี่ยครับ มันน้อยกว่าเท่ากับ หนึ่ง มากกว่าเท่ากับลบหนึ่งเสมอ โอเคนะครับ ซึ่งเราจะมีวิธีการหาค่าลิมิตของฟังก์ชันในกรณีที่ฟังก์ชันมีค่าไม่แน่นอน แต่มีขอบเขตนะ คือ sin กับ cos เนี่ยมันมีขอบเขตก็คือมันน้อยกว่าเท่ากับ หนึ่ง มากกว่าเท่ากับลบหนึ่งตามทฤษฎีบทต่อไปนี้ อ่ะ ก่อนจะไปดูทฤษฎีบทเนี่ย แนวคิดของทฤษฎีนี้ก็คือเวลาเราไปเจอ sin infinity หรือว่า cos infinity แบบนี้เราไม่สามารถตอบได้ใช่ไหมครับว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ากราฟของ sin กับ cos เนี่ยมันวิ่งขึ้นวิ่งลงเนาะ ถ้าใครพอยังพอนึกออกเนาะกราฟของ sin กับ cos มันจะหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับ มันจะเป็นคลื่นที่วิ่งขึ้นวิ่งลงแบบนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ x เข้าใกล้ infinity เนี่ยเราก็ไม่รู้เนี่ยว่าค่า sin กับค่า cos เนี่ยมันจะเป็นอะไรใช่ไหมครับ มันก็เลยเกิดทฤษฎีนี้ขึ้นมานะครับผม ในการที่จะเวลาเจอค่า sin กับค่า cos ที่มันเราไม่รู้จะตอบอะไร แต่มันยังอยู่แต่มันอยู่กับฟังก์ชันตัวอื่นใช่ไหมอย่างเช่น โจทย์จะโจทย์ก็จะประมาณลิมิต sin เมื่อ x เข้าใกล้ infinity sin x ส่วน x แบบเนี้ยครับ โอเคไหม ถ้าเราลองแทนเข้าไปเนี่ย มันก็จะเป็น sin infinity ส่วน infinity ใช่ไหม อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะตอบอะไรใช่ไหม ก็เลยต้องใช้ทฤษฎีนี้ในการช่วยในการหาคำตอบนะครับ นั้นเราไปดู Squeeze Theorem กัน เขาบอกว่ากำหนดให้ f g และ h เป็นฟังก์ชัน โดยที่อ่า hx เนี่ยมากกว่าเท่ากับ fx fx เนี่ยมากกว่าเท่ากับ gx โดยที่เมื่อ x ไม่เท่ากับ a โอเคนะ เมื่อ x ไม่เท่ากับ a ถ้าลิมิตของ gx เมื่อ x เข้าใกล้ a เท่ากับ l ลิมิตของ hx เมื่อ x เข้าใกล้ a เมื่อเท่ากับ l เหมือนกัน ก็คือพูดง่ายๆ ถ้าตัวที่อยู่ขอบซ้ายได้ l ตัวที่อยู่ขอบขวาได้ l ตัวตรงกลางลิมิตของมันก็ต้องได้ l ด้วยเช่นกัน โอเคนะครับ อันนี้คือหัวใจของทฤษฎีนี้ก็คือโจทย์เนี่ยเขาจะให้ตัวตรงกลางมา โอเคไหม ให้เราอ่ะหาตัวตรงซ้ายกับหาตัวขวาให้ได้ แล้วก็หาลิมิตตัวซ้ายกับตัวขวา ถ้าหาลิมิตได้เท่ากันเนี่ย ตรงกลางก็คือโจทย์ของเราเนี่ย เราก็จะตอบได้ครับว่าโจทย์ของเรามีลิมิตเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้ก็คือทฤษฎีบทนี้นะครับ อ่ะ เรามาดูหมายเหตุกัน ขอเลื่อนนะ หมายเหตุครับ เขาบอกว่าจำนวน a และ l ก็อาจจะหมายถึง infinity หรือลบ infinity ได้ด้วยเช่นกัน ก็คือลิมิตตรงนี้ครับ ลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาเนี่ย ถ้ามันตอบ infinity ตัวตรงกลางก็ตอบ infinity ด้วย หรือว่าถ้าซ้ายกับขวามันตอบลบ infinity ตัวตรงกลางก็จะตอบลบ infinity ด้วยเช่นกันนะครับผม แล้วก็ทฤษฎีข้างต้นยังคงเป็นจริงเมื่อเปลี่ยนเป็นลิมิตทางซ้ายหรือลิมิตทางขวาเนาะ ก็คือถ้ามันเติมตรงเนี้ยเติมซ้ายหรือเติมขวาอะไรแบบเนี้ยก็ยังคงเป็นจริงนะ โอเค ลักษณะของโจทย์นะครับ ลักษณะของโจทย์เนี่ยมักจะมีอยู่หลักๆสองประเภทคือ หนึ่ง ลิมิตของตรีโกณมิติ ก็คือพวกมุมของไซน์คอสหาค่าไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นไซน์ infinity ไซน์ลบ infinity อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ สอง ฟังก์ชัน f ที่ต้องการลิมิต มีค่าอยู่ในช่วงใดช่วงหนึ่งที่โจทย์กำหนดมาให้อยู่แล้ว ก็โจทย์แนวนี้ก็จะเป็นโจทย์ประมาณว่าเขาอ่ะให้ fx มา แล้วก็บอกว่ามันเท่าน้อยกว่าเท่ากับอะไร กับมากกว่าเท่ากับอะไร แล้วเราก็ต้องไปหาลิมิตตัวซ้ายกับตัวขวาเนาะ เพื่อมาตอบว่าโจทย์ของเราเนี่ยลิมิตคือเท่าไหร่ อันนี้ก็โจทย์ข้อสองเนี่ยเขาจะกำหนดมาให้นะ แต่โจทย์อย่างข้อหนึ่งเนี่ยเราต้องหาเอง ก็คือหาตัวซ้ายกับตัวขวาเอง หา gx กับ hx เอง ถามว่าหายากไหม ก็หาไม่ยากหรอกครับ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยเขาก็จะเริ่มด้วยแบบนี้เลย เรารู้ว่าสมบัติของไซน์กับคอสเนี่ย ไซน์กับคอสเนี่ยมันน้อยกว่าเท่ากับหนึ่ง มากกว่าเท่ากับลบหนึ่งนะครับ โอเคไหม ส่วนตัวกำลังสองก็ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์น้อยกว่าเท่ากับหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นที่อยากให้เน้นคืออันนี้ กรอบนี้นะ สำคัญ เวลาทำโจทย์เรื่อง squeeze เนี่ย ต้องจำกรอบนี้ได้นะครับ โอเคไหม สำคัญเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูโจทย์กัน ขอเลื่อนนะครับ อ่ะ ข้อแรกเนี่ย อ่ะ เมื่อกี้พี่ยกตัวอย่างข้อแรกก็คือข้อนี้เนาะ วิธีการทำเนี่ย อ่ะ เราลองแทนค่าก่อน เราลองแทนค่าไป มันก็จะเป็น sin infinity ส่วน infinity ใช่ไหมครับ ซึ่งเราอ่ะ ไม่รู้ว่า sin infinity อ่ะ มันได้เท่าไหร่ใช่ไหม โอเคไหม แต่ข้อนี้ถ้าใครแบบมั่วๆเนี่ย ก็อาจจะเดาว่า เออ มันหาด้วยค่าที่มากๆเนี่ย ก็อาจจะตอบศูนย์เลยใช่ไหมครับ โอเคนะ แต่ก็เราก็ต้องมีหลักการในการทำไม่ใช่การเดานะครับผม เราก็มีทฤษฎีรองรับในการทำเพื่อให้มันตอบศูนย์ โอเคไหมครับ อ่ะ ก็จะทำแบบนี้นะ เราก็จะเริ่มเรารู้ว่าเพราะว่า เราต้องเริ่มตัวที่เราหาค่าไม่ได้ก็คือ sin infinity แล้วก็คือตัว sin x เนี่ย มันน้อยกว่าเท่ากับหนึ่ง มากกว่าเท่ากับลบหนึ่งนะ โอเค เราเริ่มแบบนี้นะครับ ก็คือนี่ ข้อควรรู้ เราต้องจำข้อควรรู้นี้ให้ได้นะ ความรู้พื้นฐานนะครับ เราเริ่มแบบนี้ครับ ต่อไปเราก็หาร x ทั้งตลอดอสมการเนาะ เพื่อให้มันเหมือนโจทย์ของเรา ก็จะเป็น sin x ส่วน x น้อยกว่าเท่ากับหนึ่งส่วน x มากกว่าเท่ากับลบหนึ่งส่วน x อ่า เราหาร x ตลอดอสมการ เดี๋ยวมีเงื่อนไขด้วยเนาะ เมื่อ x ไม่เท่ากับศูนย์เนาะ เพราะตัวส่วนไม่ใช่ศูนย์ใช่ไหมครับ ตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์ ทีนี้เราก็มาหาลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาเนาะ ก็คือลิมิตของขอบซ้ายกับขอบขวาของอสมการนี้ เราก็บอกเลยว่าเนื่องจากลิมิต x เข้าใกล้ infinity ของลบหนึ่งส่วน x เนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้อนันต์เนาะ อันนี้เราน่าจะรู้อยู่แล้วว่าถ้ามันเข้าใกล้ตี้เนี่ย อ่า มันก็เป็นหนึ่งส่วนตี้ใช่ไหม ก็ศูนย์นะครับ ได้ศูนย์ เหมือนกันตัวขวาของเราเนี่ย ลิมิตของหนึ่งส่วน x เนี่ย ก็ได้ศูนย์เหมือนกันนะครับก็ได้ศูนย์เหมือนกันอ่าถ้าใครลืมกลับไปทวนเรื่องที่แล้วนะ เพราะนั้นก็สรุปเลยว่าจึงได้ว่า ดังนั้นเลยละกัน ดังนั้น ดังนั้นลิมิต ก็คือตัวตรงกลางของเราเนาะ ลิมิต x เข้าใกล้ infinity ของ sin x ส่วน x เนี่ย ก็เท่ากับศูนย์นั่นเองเพราะว่าตัวซ้ายได้ศูนย์ตัวขวาได้ศูนย์ตรงกลางก็ต้องได้ศูนย์นะครับ โอเคอันนี้ก็คือแนวในการทำโจทย์เรื่อง squeeze นะ ถามว่าเราจะใช้ทฤษฎีนี้ตอนไหนก็เวลาเราเจอนี้เลยขอเลื่อนขึ้นไปนะครับเวลาเราเจอลิมิตตรีโกณที่มันเป็นพวกไซน์คอสหาค่าไม่ได้นะอะไรประมาณนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูข้อต่อไปกันนะครับ อ่ะข้อนี้ครับเราก็ลองแทนค่าก่อนเนาะลองแทนค่าก่อนอันนี้แทนค่าก็จะเป็นอะไรเนี่ยเป็นศูนย์คูณหนึ่งบวกไซน์ ศูนย์ทางบวกใช่ไหมพี่บอกแล้วหนึ่งส่วนศูนย์เนี่ยก็คือ infinity เนาะอันนี้เป็นทางบวกก็คือบวก infinity มันคือศูนย์คูณหนึ่งบวก sin infinity โอเคไหมครับ ซึ่งเราไม่รู้นี่ว่า sin infinity เนี่ยมันคืออะไรนั้นเราก็จะเริ่มที่ตัวนี้แหละโอเคไหมเราต้องเริ่มตัวปัญหาของเราคือ sin infinity เราก็จะเริ่มจากเพราะว่า sin หนึ่งส่วน x เนี่ย มันมากกว่าเท่ากับหนึ่งน้อยกว่าเท่ากับลบหนึ่งเอ้ยมากน้อยกว่าเท่ากับหนึ่งมากกว่าเท่ากับลบหนึ่งนะครับ โอเคนะ เขียนมาด้วยว่าเมื่อ x ไม่เท่ากับศูนย์เนาะ เพราะว่า x ห้ามเป็นศูนย์เมื่อ x ไม่เท่ากับศูนย์อ่ะนี่เราต้องเริ่มแบบนี้ต่อไปเราก็ค่อยพยายามทำให้ตัวตรงกลางเนี่ยกลายเป็นหน้าตาแบบนี้ครับโอเคไหมค่อยๆทำให้ตัวตรงกลางกลายเป็นหน้าตาแบบนี้ก็เริ่มจากเอาหนึ่งมาบวกก่อนเนาะเอาหนึ่งบวกเข้า ทั้งสามข้างก็จะกลายเป็นศูนย์เนาะ เป็นหนึ่งบวก sin หนึ่งส่วน x อ่าแล้วก็กลายเป็นน้อยกว่าเท่ากับสองแบบนี้นะครับ พอเอาหนึ่งบวกเข้าแล้วทำไงต่อเอา x กำลังสองมาคูณตลอดเนาะ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์นะครับ ทีนี้ตัวตรงกลางของเรามันก็กลายเป็นโจทย์ของเราแล้วนะครับ น้อยกว่าเท่ากับ สอง เอ็กซ์ กำลังสองอ่าที่เหลือเราก็แค่หาลิมิตตัวซ้ายกับตัวขวานะครับก็เริ่มเลย อันนี้ตัวศูนย์ไม่ต้องหาเนาะชัดเจนหาแค่ตัวขวาพอ เนื่องจาก ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวกของ สอง เอ็กซ์ กำลังสองเนาะ อันนี้แทนค่าก็ได้ศูนย์ใช่ไหมครับนั้นเราก็สรุปเลยดังนั้น ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวกของโจทย์ของเราก็คือ x กำลังสองคูณหนึ่ง บวก sin หนึ่งส่วน x ครับก็ตอบศูนย์เลยนะเพราะว่าซ้ายได้ศูนย์อยู่แล้วมันเป็นลิมิตศูนย์เนาะขวาเนี่ยก็ได้ศูนย์เนาะเราเพิ่งแสดงไปตัวตรงกลางก็ต้องตอบศูนย์ครับซ้ายเป็นศูนย์ขวาเป็นศูนย์ตรงกลางก็ตอบศูนย์ อ่าโอเคเดี๋ยวไปดูข้อที่สามครับ เลื่อนไปนิดนึงอ่า อ่าข้อนี้ ข้อนี้เราลองแทนค่าเนาะพอเราแทนเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็น sin ศูนย์คูณ cos พายส่วนศูนย์ใช่ไหมครับ ซึ่งอันเนี้ย cos พายส่วนศูนย์เนี่ย มันก็มีแนวโน้มที่จะเป็นอะไรได้บ้างก็เป็น cos infinity ใช่ไหมกับ cos ลบ infinity ใช่ไหมครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้นมันก็ตัวปัญหาของเราก็คือ cos พายส่วน x เนี่ยเราหาค่าไม่ได้เนาะนั้นเราก็ต้องเริ่มจาก cos พายส่วน x นี่แหละครับผม อ่าเดี๋ยวเริ่มเลย เพราะว่า cos พายส่วน x เนี่ย มากกว่าเท่ากับหนึ่งเอ้ยน้อยกว่าเท่ากับหนึ่งมากกว่าเท่ากับลบหนึ่งนะ คือจำไว้เลยไม่ว่าข้างในมุมจะเป็นอะไรถ้าข้างหน้าเป็นไซน์กับ cos เนี่ยสามารถใช้อสมการนี้ได้เลยนะ ต่อไปเราก็คูณ sin x ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นลบ sin x sin x cos พายส่วน x น้อยกว่าเท่ากับ sin x โอเคนะครับอ่า เอออันนี้พี่ลืมเขียนว่าเมื่อ x ไม่เท่ากับศูนย์เนาะ อย่าลืมใส่เงื่อนไขให้มันด้วยเพราะ x ไม่เป็นศูนย์นะครับ โอเคนั้นเราก็หาลิมิตตัวซ้ายตัวขวาเลยเนาะ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะรู้นะว่า sin ศูนย์ได้ศูนย์เนาะ เนื่องจากลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ของลบ sin x เท่ากับอะไรครับแทนค่าเข้าไป sin ศูนย์ได้ศูนย์นะครับ sin ศูนย์ได้ศูนย์ แล้วก็และ ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ของ sin x sin ศูนย์ก็ได้ศูนย์เหมือนกันโอเคตัวซ้ายได้ศูนย์ตัวขวาได้ศูนย์นั้นพี่ก็สูบเลย ดังนั้น ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ของตัว sin x คูณ cos พายลบ x เนี่ย ก็ตอบศูนย์นะครับ เพราะว่าซ้ายได้ศูนย์ขวาได้ศูนย์ตรงกลางก็ต้องเป็นศูนย์โอเคนะครับผม อ่ะไปดูข้อที่สี่กันข้อที่สี่ เราก็ลองแทนค่าเหมือนเดิมเนาะหนึ่งลบ cos infinity ส่วน infinity ก็จะพบว่ามันเป็น cos infinity อีกแล้วโอเคไหมครับเราไม่รู้ค่าใช่ไหม อันนี้เราก็เริ่มจาก cos นี่แหละเริ่มจาก cos เพราะว่า cos x เนี่ย น้อยกว่าเท่ากับหนึ่งมากกว่าเท่ากับลบหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆเติมต่อมันให้กลายเป็นตัวโจทย์ของเราเนาะก็เอาเอาลบหนึ่งคูณเข้าก่อนใช่ไหมเอาลบหนึ่งคูณเข้าก่อน ก็จะเป็นลบ cos x เนาะ ทีนี้ลบหนึ่งคูณเข้าเนี่ย อันนี้ขอเน้นนิดนึงนะเวลาเราเอา ตัวลบคูณเข้าเนี่ยทุกเครื่องหมายอสมการจะเปลี่ยนโอเคไหมครับมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็วนมาตัวเดิมเนาะโอเคไหมครับอันนี้คือ ให้เห็นก่อนว่าเครื่องหมายอสมการมันเปลี่ยนนะถ้าเอาลบหนึ่งคูณแต่เผอิญว่าสุดท้ายพอมันเปลี่ยนมันก็กลับมาตัวเดิมโอเคไหมครับ นั่นก็เขียนแบบนี้ก็ได้เนาะจะได้เหมือนเหมือนกัน ต่อไปก็เอาหนึ่งเนี่ย เข้ามาบวกเนาะบวกตลอดอสมการก็จะเป็น สอง มากกว่าเท่ากับหนึ่งลบ cos x มากกว่าเท่ากับศูนย์ ต่อไปก็เอาหารด้วย x ตลอด ก็จะเป็นสองส่วน x มากกว่าเท่ากับหนึ่งลบ cos x ส่วน x อ่าตัวตรงกลางเป็นโจทย์ของเราแหละ มากกว่าเท่ากับศูนย์เนาะอย่าลืมเขียนไว้ด้วยว่า เมื่อ x ไม่เท่ากับศูนย์นะครับ คือเวลาเราบรรทัดไหนเนี่ยมันมีส่วนเนี่ยเราต้องให้เงื่อนไขว่าตัวส่วนไม่เป็นศูนย์นะ อันนี้ระวังนะ ระวังอาจารย์หักคะแนนด้วยนะ เพราะว่าเราต้องเขียนเงื่อนไขไว้ด้วย อ่ะพี่ขอย้ายไปนิดนึงนะครับ พื้นที่หมด อ่าโอเค นั่นก็ได้แล้วเนาะว่า เนื่องจาก เอาตัวนี้เนาะลิมิต x เข้าใกล้ infinity ของสองส่วน x เนี่ยสองส่วน infinity ก็ได้ศูนย์เนาะโอเค ส่วนตัวนี้มันก็ได้ศูนย์อยู่แล้วเนาะไม่ต้องแสดง นั่นก็ดังนั้น ก็สรุปเลยลิมิต x เข้าใกล้ infinity ของ หนึ่งลบ cos x ส่วน x ก็เท่ากับศูนย์ครับ เพราะว่า ตรงนี้ได้ศูนย์ตรงนี้ก็ได้ศูนย์ตรงกลางก็ต้องเป็นศูนย์นะ ตามทฤษฎีบท squeeze ของเรา โอเคนะครับ อ่ะโอเค ไปต่อกันเลยข้อห้าเหลืออีกสองข้อเนาะ โจทย์แนวเนี้ยไม่ยากนะครับ แต่ขอแค่เราดูให้ออกว่าเราต้องใช้ทฤษฎีบท squeeze โอเคไหม เพราะว่าเวลาเราทำโจทย์เนี่ย มันก็จะปนเปกับเรื่องอื่น ไม่ว่าจะปนเปกับเรื่องลิมิตค่าอนันต์ตำแหน่งอนันต์ศูนย์ส่วนศูนย์อะไรแบบนี้ครับ เราแค่ต้องดูให้ออกว่าต้องใช้ทฤษฎีบทนี้ แนวการดูก็คือเวลาเราเจอพวก sin infinity cos infinity นี่แหละ อ่ะอย่างข้อห้าเนี่ย เราแทนเข้าไปนะ มันก็เป็น infinity บวก sin infinity ส่วน infinity ลบ cos infinity ใช่ไหม เราก็เจอตัวปัญหาก็คือพวก sin infinity cos infinity นี่แหละ เราก็ต้องจัดการปัญหาตัวนี้แหละครับ แต่ทีเนี้ยข้อเนี้ยข้อห้าเนี่ยเพิ่มความยากขึ้นมา มันพิเศษตรงที่ว่าเออมันมีทั้ง sin ทั้ง cos เลยเนี่ย เราจะเริ่มยังไง โอเคไหม ข้อนี้แนวการทำนะครับก็คือ พี่จะดึง x ก่อน โอเคไหม ดึง x ก่อน ดึง x ทั้งบนทั้งล่างออกมา ดึง x กำลังหนึ่งนะ ก็จะได้แบบนี้ครับ อันนี้ก็เป็นแนวการทำโจทย์เนาะ มันมี แนวการทำโจทย์เนี่ยมีได้หลายแบบมากเลย ข้อนี้ก็จะใช้วิธีการดึง x แบบนี้ โอเคนะครับ ก็จะเหลือแค่สองบวก sin x ส่วน x นะครับ อันนี้ก็เหลือแค่สามลบ cos x ส่วน x นะครับ อ่า พอเราดึงแล้วเนี่ย มันเกิดอะไรครับ มันเกิดอะไร มันเกิดการตัดกันของ x ใช่ไหม เกิดการตัดกันของ x พี่ตัดไปก่อน พอตัดไปแล้วเกิดอะไรขึ้น น้องเห็นตัวนี้ไหมครับ นี่ ตัวนี้คุ้นๆกับข้อหนึ่งของเราไหม ใช่ไหมครับ ข้อหนึ่งของเรามันบอกว่าอะไร มันตอบศูนย์ใช่ไหม อันนี้ก็คือข้อหนึ่งมันบอกว่าตอบศูนย์ ส่วนตัว cos x ลบ x เนี่ย ก็ทำเหมือนกับข้อหนึ่งเลย โอเคไหมทำเหมือนกับข้อหนึ่งเลย มันก็จะตอบศูนย์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นให้เดาเลยข้อนี้ครับ ก็ตอบสองส่วนสามนะ โอเคไหม ข้อนี้ก็จะตอบสองส่วนสามเลย โอเค งั้นในเรื่องการเขียนวิธีทำเนี่ย พี่ขอฝากต่อนะครับ ก็คือเนี่ยเราก็เขียนว่าพิจารณา พี่จะเขียนย่อๆเอานะ ที่เหลือเขียนเองนะ พิจารณาลิมิต x เข้าใกล้ infinity sin x ส่วน x อ่ะ แล้วต่อจากนี้ก็ไปแสดงเหมือนข้อหนึ่งโอเคไหม แสดงเหมือนข้อหนึ่ง แต่ถึงเวลาถ้าว่าเราไปทำสอบเนี่ย เราก็ต้องแสดงให้อาจารย์ดูให้ครบถ้วนนะครับ แต่อันนี้พี่ขอละไว้เลยจะได้ไปเร็วๆเนาะ ก็ให้แสดงเหมือนข้อหนึ่งนะครับ ส่วนตัว cos เนี่ยก็เหมือนกันเนาะ พิจารณาลิมิต x เข้าใกล้ infinity ของ cos x ส่วน x อันนี้ก็เหมือนกันนะ ก็แสดงเหมือนข้อหนึ่งเลย อันนี้ให้น้องๆไปเขียนเองกันนะ จะได้ฝึกเขียนบ้าง แสดงเหมือนข้อหนึ่งนะครับ มันก็จะได้ศูนย์ทั้งคู่ใช่ไหม โอเคนะ มันก็จะได้ศูนย์ทั้งคู่นะ แล้วทีนี้เวลาเราสรุปเนี่ย ก็พี่อาจจะเขียนเป็นแบบนี้ครับ อาจจะเขียนเป็นอันนี้คือ ข้อสรุปที่หนึ่งอ่า นั้นพี่ขอลบสองส่วนสามไปก่อน ส่วนอันเนี้ยน้องไปเขียนวิธีทำเสร็จแล้วนะ แล้วก็เขียนเป็นข้อสรุปที่สอง แล้วก็ข้อสรุปที่สามแบบนี้ โอเคไหมปึ๊บ แล้วเราก็บอกว่าจากข้อสรุปหนึ่ง ข้อสรุปสอง แล้วก็ข้อสรุปสามของเราเนี่ย จึงสรุปได้ว่า จึงสรุปได้ว่าตัวลิมิต x เข้าใกล้ infinity ของโจทย์ข้อนี้นะครับ ก็คือ สอง x บวก sin x ส่วนด้วย สาม x ลบ cos x เนี่ย เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่นะ เมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่า อันนี้ให้ไปแสดงเนาะ ให้ไปแสดงเหมือนข้อหนึ่งมันจะได้ศูนย์ อันนี้ให้ไปแสดงเหมือนข้อหนึ่งก็จะได้ศูนย์ ตัวนี้ก็เป็นศูนย์ เป็นศูนย์ ก็จะเหลือแค่สองส่วนสามนะครับ ก็จะตอบสองส่วนสามนั่นเอง โอเค อันนี้พี่ขอฝากไปเขียนเองกันนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกครับ เพราะว่าพี่เว้นพื้นที่ไว้น้อย <laughs> พี่ผิดพลาดเองในการพิมพ์ชีตนะครับ เว้นพื้นที่ให้น้องเขียนไม่พอ <laughs> โอเค ต้องขออภัยนะที่นี้ด้วย โอเค เดี๋ยวมาดูข้อหกกัน ข้อสุดท้ายของเรื่องทฤษฎีบทสควีซนะ อ่า ข้อหกเราลองแทนค่าก่อน โอเคไหม เราลองแทนค่าก่อน ก็จะเป็นลบ infinity sin ลบ infinity ส่วน infinity บวก cos infinity ก็จะเห็นว่าเจอ sin กับ cos infinity อีกแล้ว เราก็ต้องใช้ทฤษฎีนี้เนาะ โอเค ทีนี้ข้อหกเนี่ยมันจะเริ่มยังไง มันคล้ายๆข้อห้าเลยไหม หลักการทำพวกนี้เวลาเราเจอแบบเนี้ย ก็แค่ดึงพจน์กำลังสองส่วนออกมาเนาะ ให้มันอยู่ในรูปแบบเนี้ย แล้วเราก็แค่ไปแสดง โอเคไหมครับ ก็จะทำคล้ายข้อห้าเลยนะ ก็เลยพี่ก็ได้ว่าเท่ากับลิมิต x เข้าใกล้ลบ infinity เนาะ อันนี้พี่ดึง x กำลังสองมานะ ดึง x กำลังสองทั้งบนทั้งล่าง อันนี้ก็จะเหลือแค่ sin x ส่วน x นะครับ อันนี้ก็เหลือ หนึ่งบวก cos x ส่วน x กำลังสองโอเคไหม แล้วก็ x กำลังสองเนี่ย เดี๋ยวจะตัดกันนะ โอเค พี่ขอตัดไปเลยละกันเพื่อความรวดเร็ว ตัดกันชึบชึบอ่า ก็จะเห็นว่าตัวข้างบนเนี่ย ก็จะวนไปอีกครับ น้องก็ไปเขียนแสดงเหมือนข้อหนึ่งโอเคไหมครับ แต่ตัวข้างล่างเนี่ยอาจจะมีปัญหาใช่ไหม เดี๋ยวพี่จะแสดงตัวข้างล่างให้ดูนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะเขียนว่า อ่า พิจารณาก่อน พิจารณาลิมิต x เข้าใกล้ลบ infinity ของ sin x ส่วน x อ่า อันนี้มันเข้าใกล้ลบ infinity เนาะ แต่ก็ไม่ต้องตกใจนะ เวลาเราแทนไปเนี่ย มันก็ยังเป็นศูนย์เนาะ อันนี้ก็ฝากไปแสดงเหมือนข้อหนึ่งโอเคไหมครับ เดี๋ยวพี่จะแสดงตัวล่างให้ดู แสดงเหมือนข้อหนึ่งเลย ถึงมันจะเป็นลบ infinity มันก็จะตอบศูนย์เหมือนเดิม แสดงเหมือนข้อหนึ่งอ่ะ ต่อไปเราพี่จะแสดงตัวนี้ให้ดูเนาะ พิจารณาลิมิต x เข้าใกล้ลบ infinity ของ cos x ส่วน x กำลังสอง อันนี้ก็ไม่ยากเนาะ อันนี้ก็ไม่ยากก็ เพราะว่า อ่า เริ่มเลย เพราะว่า cos x เนี่ย น้อยกว่าเท่ากับหนึ่ง มากกว่าเท่ากับลบหนึ่ง แล้วเราก็แค่หารตลอดด้วย x กำลังสองครับ แค่นี้เลย โอเคไหม ก็หารตลอดด้วย x กำลังสอง อ่า แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมเขียนด้วยเนาะ เมื่อ x ไม่เท่ากับศูนย์ เวลาเจออะไรที่มันเป็นส่วนเนี่ย เขียนเงื่อนไขโอเคด้วยนะ เดี๋ยวอาจารย์จะหักคะแนน ที่เหลือแล้วก็ดูลิมิตตรงนี้กับตรงนี้เนาะ ก็ลิมิต พี่ใช้คำว่าอะไรนะ เนื่องจากเนาะ ใช้คำว่าเนื่องจาก พวกคำภาษาไทยเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับอาจารย์ด้วยนะครับ ว่าอาจารย์เขาจะใช้คำว่าพิจารณาเนื่องจาก หรือว่าดังนั้นจึงสรุปได้ว่าอะไรเงี้ย ขึ้นอยู่กับแล้วแต่อาจารย์นะครับ เราก็ปรับตัวให้เหมือนกับอาจารย์ที่สอนน้องๆนะครับ โอเคนะครับ เนื่องจากลิมิต x เข้าใกล้ลบ infinity ของลบหนึ่งส่วน x กำลังสองเนี่ย อ่า อันนี้ถ้าแทนเข้าไปก็ได้ศูนย์นะครับ มันคือลบหนึ่งส่วนตี้ก็ได้ศูนย์ แล้วก็และลิมิต x เข้าใกล้ลบ infinity ของหนึ่งส่วน x กำลังสอง อันนี้ก็จะได้ศูนย์เหมือนกันนะครับ โอเค เนื่องจากอันนี้และอันนี้เนาะ จึงได้ว่า อ่า พี่ขอใช้คำว่าจึงได้ว่า จึงได้ว่าลิมิต x เข้าใกล้ลบ infinity หลังๆนี้ลายมือพี่เริ่มไม่ดีแล้ว ต้องขออภัยด้วยนะ x เข้าใกล้ลบ infinity ของ cos x ส่วน x กำลังสองเนี่ย ก็จะเท่ากับศูนย์ด้วยนะครับ โอเคไหมก็จะเท่ากับศูนย์ด้วย อ่าอันนี้เราก็ทำเหมือนกับข้อห้าเลย อันนี้เป็นข้อสรุปแรกของเราเนาะ อันนี้ก็ให้น้องๆฝากไปแสดงเป็นข้อสรุปสอง อันนี้ก็เป็นข้อสรุปสามนะครับ และพี่ก็จะมาเขียนสรุปตรงนี้ อ่า จากหนึ่ง สอง และสามเนี่ย จึงสรุปได้ว่า จึงสรุปได้ว่า ลิมิต x เข้าใกล้ลบ infinity ของ x sin x ส่วนด้วย x กำลังสองบวก cos x เท่ากับ อ่า ไหนดูซิตรงตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้เราได้ว่าอันนี้คือศูนย์ อันนี้คือศูนย์ มันคือศูนย์ส่วนหนึ่งบวกศูนย์ ก็ได้ศูนย์นะครับ ข้อนี้ก็จะตอบศูนย์นั่นเอง โอเคนะ เรื่องนี้ก็ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นต้องดูให้ออกนะครับว่าเราจะใช้ทฤษฎีนี้ตอนไหน ซึ่งมันก็มีโจทย์แนวประมาณนี้ก็คือเจอ sin infinity หรือว่า cos infinity นั่นเอง หรือว่าน้องอาจจะไปเจอตัวอื่นที่ไม่ใช่ sin กับ cos พวก tan cot อะไรแบบนี้นะครับ ก็ต้องระวังดีๆนะ โอเค ก็เดี๋ยวไว้เจอกันเรื่องต่อไปครับ